ข้ามรั้วข้ามรั้ว normal เหรอ
ใช่
เหี้ยมันมีข้ามรั้วแบบ stadium ด้วยมึง
มันคืออะไรวะ
ไม่รู้เดี๋ยวเราไปด่าย้อนวัยเรากันเลย ข้ามรั้ว normal
เออ เอา easy ก่อนทีละด่านไปทีละด่านไป
เออ easy ก็ได้เออย้อนวัยวะย้อนวัย
ข้ามมา easy ไป normal แล้วก็ อะไรวะข้ามรั้ว Doctor Hell
ปะปะมามากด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 
เอากูยังไม่กดเลย
ใช่ดิกูเป็นหัวมึงก็ต้องไอ้ดีดิ
โอ้โหเหี้ยมันพิมพ์ไว้เหี้ยอะไรแม่งมีแต่ไอ้เหี้ยเครื่องหมายคำถามเครื่องหมายคำถามเครื่องหมายคำถามติดกันรัวๆเลย
เห็นกูไหมว่ากูพิมพ์อะไร
แล้วชื่อ กูไม่รู้เลย ภาษาเอเลี่ยนนี่เหี้ย
พิมพ์ว่าลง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 อะ
<chuckles>
เฮ้ย โอ้โหมาถึงก็ไป
โอ๊ย
โอ๊ย
อันนี้ข้ามรั้วธรรมดานะเนี่ย
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
เสือกอยากไปเล่น normal
เล่นยังไงวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเหนื่อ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 ย
อ๋อ เล่นอย่างยากเลยเกมนี้ไม่เล่นยากขนาดนี้แล้วเนี่ย อ๋ออ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าใจเย็นใจเย็น ไอ้จ้ามึงแรงเท่าไหร่นะ
12
อ้าว
โอ๊ย
อ้าว
อี ไอ้เหี้ย ผ่าน
เฮ้ย รอบสุดท้ายแล้วต้าโอ้โห เอาไงเดี๋ยวจ้านี่กูแบบ
เฮ้ย แล้ว
นี่กูวิชาที่สุดแล้วนะเพื่อไม่ให้แซงมึงเกินไปอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยคำพูดไอ้สัสเอ้ย โอ๊ยลบอีกแล้ว โอ๊ย
อ้าย
ไม่ใช่มันยากจังวะ
อุ้ย
เอ้ยกูจำ pattern กูจำ pattern กระโดดมันไม่ได้แล้วอะ
จากใจเลยนะกูมึงเห็นสภาพกูแล้วมึงคิดว่ากูจำได้เหรอ
โอ้โหแต่ก่อนแม่งไม่มีแบบ
โอ้แต่ก่อนยังโหด
แต่ก่อนลงมามีมังกรลงมาแม่งไถเลยสามอันแรกตักตักตัก
มันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วจ้ายอมรับสภาพไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี้เล่นยังไง โคตรไก่ โอ้โหดวงกู จะกี่ปีกี่ปีก็ดวงเหมือนเดิมนะไอ้เหี้ยโชคกี่เปอร์เซ็นต์มันได้ช่วยเหี้ยอะไร
พี่ก็ได้ no guard ไปต่อไป normal
หนอมอ
เออ
อ้าวกดไม่ได้
กดดิ
กดนั่นแหละ เมื่อกี้มันบอกอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทัน
กูอ่านไม่ออก กูอ่านเหี้ยอะไรไม่ออกเลย กูแบบเล่นมาฝืนเล่น
ไว้จ้ากูแล้ว15นะบอกก่อนอย่าอยู่ใกล้กู
โอ๊ย
โอ้ย ไม่ต้องห่วงเราจะไปเป็นเพื่อนกัน
โอ๊ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่า เอือก เหี้ยแม่ง นี่ normal เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห
จ้าไหวเปล่า โอ้
กูก็รู้ กูรู้
โอ้
กูมาแล้วกูมาแล้วโอ๊ย
อะไรจ้า
โอ๊ย
ฮึบ
โอ้โหเหี้ยแม่งติดกันแบบสามอันสี่อัน
เฮ้ยจ้าโอ้โหขึ้นสนามไปแล้วขึ้นสนามแล้วเนี่ย ฮึบเฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
ใช้สมาธิอยู่
เกรดกดกูจะเต็มแล้วเนี่ย
โอ๊ย กูก็จะเต็มเหมือนกัน
จ้ากูขอโทษนะพอดี พี่แก่งเกินต้านว่ะน้อง
โอ้โหเหี้ยกูเห็นรั้วแล้วกูท้อเลยเอ้ยพอมันนับ โอ้ยยอมแพ้ อะไรวะเนี่ยกูเข้าเส้นชัยไม่ได้ไอ้เหี้ย กูแบบไอ้เหี้ยถ้าแบบปกติถ้าแบบเป็น easy อย่างเงี้ยมันก็จะโอ๊ยกระโดดเป็น pattern ไปพอได้ใช่ไหมอันนี้แบบปุ๊บพอนับ10 9 8ที่เหลือโค้งสุดท้ายแค่ทางตรงสุดท้ายกูเห็นรั้วแล้วกูโอ
ถอดใจเลยใช่ไหมนั่งเศร้าเลยนั่งซึม
ไง
เฮ้ยอันนี้กูขอข้ามกูขอรั้วรุ่นใหม่ได้ไหมสักรอบหนึ่ง
ลองดิ
มันเขียนว่ารั้วสเตเดียมเลยนะเว้ย มันต้องตึงว่างแน่ๆเลย
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูโอ้แต่มัน3 ดาวเองนะ
ไอ้ก่อนหน้านี้มันกี่ดาว
ไม่รู้เหมือนกัน
ขอดูหน่อยดิ อันนี้3 ดาวเฮ้ย3 ดาวเท่ากันไอ้เหี้ยมึง
เท่ากับ normal เหรอ
เออเท่ากับ normal เลย
ไป
เอาดิ ด็อกสมัยก่อน Doctor Hill 12 ดาวเรายังเล่นมาแล้วเลยมึง
ใช่ ใช่
เออ
ไอ้เหี้ยด่านไอ้เหี้ยด่านไอ้ลูกลูกกิ้งกิ้งลงมาอันนั้นยังแบบผ่านได้ชิวๆสบายๆเลย
เออ โหยเฮียกูเห็นแล้วท้อเลย
โอ้ยเหี้ยเลยวะ
<laughs> กูเล่นยังไงวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้เฮ้ยโดนแล้วไม่ตายมึง
โอ้ย
โอ้ย
เออ
แค่รู้ว่าโดนแล้วไม่ตายกูก็รู้สึกเขายังชั่วแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้องอย่าเพิ่งแซงพี่
โอ้ย ค้างเลยกู ค้างไอ้เหี้ย
ฮะ
กูค้างเมื่อกี้
โอ้ย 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 โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้ยอ้า
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
จ้าจ้าจ้าหลังกูกัน
เอ อ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นน้องอย่าอย่าอย่า อย่า
โอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหแม่ง
เหี้ยอะไร
ด่านแม่งโคตรเอาเลย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยจ้าจ้าจ้ามึง เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยจะเอ้าไอ้เหี้ยไม่ทะลุไม่ทะลุด้วย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยลูกโป่งโอ้โหเก็บลูกโป่งให้แล้ว
เฮ้ยกูไปแล้ว
ไอ้สัส
แล้วเจอกันจ้า โอ้โหด่านแม่ง
อ๋อไอ้เหี้ย
โอ้โหด่านแม่งกูถามจริงโอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยกูเป็นเรื่องเล่นแต่กีฬาสองยังน่าจะมีความสุข
เออจริง
เฮ้ย ฮึบ ฮึบ
มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างหน้าเลย final round แล้วเนี่ย
ฮะ
มันมีแค่สองรอบ
ไม่ได้มีรอบเดียวเหรอ
มันมีสองรอบ ใช่มึงต้องวนกลับไปเจอนรกเชี่ยนั่นอีกรอบหนึ่ง โป้ ฮึบ
ไหนแล้วเนี่ย
รู้หมดแล้ว เออรู้หมดแล้วน้องโอ้ เฮ้ย
รอบสุดท้าย โอ้ย
โอ้ย โอ้ยกูติดตรงเลยไปเลย โอ้ย
ค้างอีกแล้วกูอ่ะ
ไปแล้ว
โอ้
โอ้โหโอ้เออ โอ้ย อือหืออือหือ อ้าว
กูมาแล้วนะกูมาแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูโอ้ย
จ้ามึงไม่ทันกูละกูขอโทษวะจ้า
โอ้ย เอ้า มึงหลุดไปแล้วเหรอ
ไม่กูเก่ง <laughs> ไอ้เชี่ยดาวสีฟ้ากับสีเหลืองต่างกันยังไงวะเนี่ยโอ๊ย ชิบหายอ้อ อ้อ
โอ้ลูกโป่งหัวโอ้ย
<laughs> ลูกโป่งหัวควายเฉยเลย อุ๊ย
โอ้
เส้นชัยเนี่ยอ๋อ เข้าเส้นชัยแล้ววะโคตรตึง
โหกูแม่ง โอ้โหไกลเลยเฮีย โอ้โห
<laughs>
ท้อเลยกู ไอ้ที่กูโดนแม่งลูกโป่งมึงเห็นลูกโป่งไอ้สีฟ้าที่มันเรียงไหมขึ้นลงอ่ะ
เออ เห็น
กูโดนแม่งไล่อ่ะ มันมีห้าอันอ่ะกูโดนไปสามอันอะ
เอาวันไล่ด้วยเหรอไม่รู้ว่าไม่ได้ดูขนาดนั้น เจ้า
เฮียแบบ
โอ้ยจ้าโชคมึงนี่เนาะ
อุ้ยห้าดาว
กู
<chuckles>
เฮ้ย
เฮ้ยเอา ข้ามรั้วด็อกเตอร์ฮิล
อ่ะ ข้ามเรือด็อกเตอร์ฮิลไอ้ที่ด่านอะไรวะมีด้วยเหรอวะด็อกเตอร์ฮิล
คืออะไรวะ คืออะไรวะ
ข้ามรั้วด็อกเตอร์ฮิล
เออ ข้ามรั้วที่มันเป็นรั้วไฟฟ้าสีแดงอะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
มันอยู่อันไหนไม่รู้
อ๋อจัดไปดิ
เออ hardcore mode อะ
วะ
ว่าดิ
มึงจะเล่นทุกด่านที่เป็นรั้วเลยใช่ไหม มึงรู้ใช่ไหมว่าสายฟ้าสีแดงโดนเราตายอ่ะ
ใช่ รู้สิพูดถึงเรื่องไง
อ๋อมึงไม่กะชนะด้วยความเร็วแล้วใช่ไหมใครพลาดแพ้แม่งเลย
ใช่
<laughs> แล้วมึงคิดว่ากูจะพลาดจริงๆเหรอ
โอ้โห โอ้ย เหี้ยเชี่ยมันเร็วจังวะนี่ นี่
เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งจ้า เฮ้ย อ่ะมีคนตายจะได้ อ้าวจ้าเป็นไรอ่ะเป็นลมเหรอ
โอ้ย
แอก
โดนนี่แหละ
ครึ่งสนาม อ๋อฟอ กู อย่าหาเล่นเลยไอ้ด่านเหี้ยเนี่ย
อีกรอบนึง ขออีกรอบนึงขอแก้มือ
อ่ะได้ขอมาก็จัดให้
ตอนนี้คุณต้องได้ที่หนึ่งแน่
ครั้งนี้กูจะเน้นแบบสโลว์เลยเน้นไม่พลาด
โอ้โห เน้นไม่พลาด
กูจะเอาเข้าเส้นชัย
เอ้าแล้วทำไมกูได้เป็นหัว
ไม่รู้ว่ะ
เออกูได้เป็นหัว
ดีแล้วดิ
อืมดีตรงไหนวะ
เป็นหัวรอเท่
มันต่างกันตรงไหนที่เล่นกันอยู่สองคน
โอ๊ย
โอ้โหสัตว์พอเลิกเล่นงานนี้
ฮะมึงตายแล้วเหรอ เฮียจริงไหมเนี่ย
อันแรกเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเล่นให้ เดี๋ยวกูจะถึงเส้นชัยในเผื่อในส่วนของมึงด้วยแล้วกัน
โดดเราไปเล่นด่านอื่นไหม
อุ๊ย
อันนี้มึงพลาดกูรู้
ไม่กูแค่เห็นมึงเหงาเห็นหน้ามึงแล้วกูรับไม่ได้
ไม่
กูก็เลยตายข้างหน้ามึงแบบ
กูรู้เลย
เป็นเพื่อนกัน
อุ้ยอุ้ยโคตรดัง โอ้โหดวงกูเหี้ยมึง ไป
เศร้า